สล็อตอธิบายทำไม MilosKerkez ได้ลงตัวจริงเหนือแอนดี้โรเบิร์ตสันพร้อมจี้โคดี้กักโปต้องปรับจูน ชัดเจนจากปากอาร์เนสล็อตกุนซือลิเวอร์พูลอธิบายเหตุผลที่ยังคงให้ MilosKerkez เป็นแบ็กซ้ายตัวเลือกแรกแทนแอนดี้โรเบิร์ตสันสล็อตมองว่าเคอร์เคสโชคร้ายไปหน่อย พร้อมยอมรับว่ายังมีปัญหาในการประสานงานกับโคดี้กักโบสล็อตพูดถึงจุดเด่นของแบ็กซ้ายคนใหม่ว่าอย่างไร และกักโปต้องปรับปรุงอะไรบ้าง MilosKerkez แบ็กซ้ายชาวฮังการีที่ย้ายมาจากบอร์นมัธด้วยค่าตัว 40 ล้านปอนด์ถูกอาร์เนสล็อตเลือกให้เป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องในฤดูกาลนี้ แม้จะมีคำถามจากภายนอกเกี่ยวกับการตัดสินใจดังกล่าว เนื่องจากเคอร์เคสยังไม่สามารถแสดงศักยภาพในเกมรุกได้อย่างเต็มที่ ขณะที่แอนดี้โรเบิร์ตสันรองกัปตันทีม ยังคงนั่งรอโอกาสอยู่ที่ม้านั่งสำรอง ในการแถลงข่าวก่อนเกมที่จะพบกับเบรนท์ฟอร์ดสล็อตได้ตอบคำถามนี้โดยหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบ แต่หันไปเน้นย้ำถึงสิ่งที่เคอร์เคสนำมาสู่ทีม เมื่อถูกถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เคอร์เคสมีได้เปรียบเหนือโรเบิร์ตสันนั้น สล็อตเลือกที่จะไม่ตอบคำถามนั้นโดยตรง แต่เน้นอธิบายถึงจุดแข็งที่ทำให้สโมสรดึงตัวเข้ามาร่วมทีม ผมคิดว่าที่นี่ไม่ใช่สถานที่ที่ผมจะพูดเรื่องนี้ได้ เพราะถ้าทำเช่นนั้น ผมก็ต้องพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับโรโบด้วยเช่นกัน สล็อตกล่าว แต่เหตุผลที่เราดึงเขาเข้ามา ผมบอกคุณได้ นั่นคือ เขาได้นำพลังงานมากมายมาสู่เกม เขาวิ่งขึ้นลงไม่หยุด และเขาก็ทำได้ดีมากในการตั้งรับแบบตัวต่อตัวกับปีกคู่แข่งเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงมีเกมรับที่แข็งแกร่ง และมีพลังงานมากในการวิ่งโอเวอร์แลปสล็อตยังกล่าวถึงสิ่งที่เขาเชื่อว่าเป็นเหตุผลที่เคอร์เคสถูกมองว่าทำผลงานได้ไม่ดีนัก สำหรับผม เขาโชคร้ายไปหน่อยที่โคดี้กักโปเลือกที่จะใช้จุดแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเอง ในการตัดเข้าในและยิงประตูเป็นหลัก แต่เราได้แสดงให้โคดี้เห็นแล้วว่า มีบางจังหวะที่การจ่ายบอลไปให้มิลอสน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า มีความชัดเจนว่าเคอร์เคสและโคดี้กักโปยังไม่สามารถสร้างความเข้าใจในการเล่นร่วมกันในฐานะคู่ปีกซ้ายได้ กักโปมีแนวโน้มธรรมชาติที่จะตัดเข้าด้านในด้วยเท้าขวา ซึ่งแม้จะสร้างประสิทธิภาพในการทำประตูให้ตัวเอง แต่ก็เป็นการจำกัดบทบาทของเคอร์เคสในฐานะแบ็กซ้ายที่ถนัดการวิ่งเติมเกมรุก อาร์เนสล็อตยืนยันว่าการตัดสินใจเลือก MilosKerkez มาจากความเชื่อมั่นในคุณสมบัติทั้งด้านพละกำลังและเกมรับ รวมถึงความสามารถในการเติมเกมรุก ซึ่งต้องอาศัยเวลาในการปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมอย่างโคดี้กักโบ ทั้งนี้เคอร์เคสยังคงถูกคาดการณ์ว่าจะได้ลงเป็นตัวจริง ในเกมที่ลิเวอร์พูลจะไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในคืนวันเสาร์นี้ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าความเชื่อมั่นของสล็อตนั้นถูกต้อง สล็อตเชื่อว่าการประสานงานนี้จะพัฒนาขึ้นตามเวลา และได้มีการออกคำสั่งโดยตรง ให้กักโปหันมาใช้ประโยชน์จากความสามารถในการเติมเกมของเคอร์เคสให้มากขึ้น ซึ่งหมายความว่าการเชื่อมต่อระหว่างทั้งคู่อาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดไว้
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ